สวัสดีครับผมชูชัย เดชสิงห์ใต้ครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
วังพรมวอสังอภัยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เดือนเต็ม
ก็ซ้อมอยู่ที่
อันสุขุมวิทครับ
กับพี่อันนะ มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์เนี้ย
มีเพชรสุขุมวิทแล้วก็ปีใหม่ครับ
เราฝึกในค่ายเชิญตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
20ครับ
สูงเท่าไหร่
177ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
63ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเลยเพชรสองคมล่าสุดก็ต่อยกันไปใช่ไหมวันนั้นเป็นไง
ก็ไปพลาดแพ้ยกสี่ไป
ไปว่า
แล้วก็ แพ้เข้าไป
หมดป่ะวันนั้น
ไม่หมดแต่มันช็อต
อ๋อช็อตไปเองแล้ววันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
131อ่ะ
131วันนี้ต่อย130เนาะ วันนั้นเขามวยสไตล์
มวยสี่
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่คิดว่าวันนี้เอาคืนได้ไหม
เอาไปได้
มั่นใจเลย วันนี้พร้อมเต็มที่ แล้วเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
พอดีเป๊ะ
มาผ่านเรียบร้อยเลยร่างกายไฟนี้
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงนะไฟนี้คุมมากี่กิโลได้
3-4 โล
ต่อยมวยไทยของเราหลัก
ร้อย
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากแฟนมวยชุมพรช่วยเชียร์ช่วยกันใจด้วยครับ
วันนี้พร้อมเต็มที่พร้อมมาแจ้งเกิดเลยอ่ะขอให้โชคดีครับ